ตรงนี้หอยเยอะค่ะ
ไม่ค่ะ มันเป็น แต่กลงกันแล้วเก่ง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 
เอาตัวจวนทางนี้นะ
ด้วยปลาด้วยปลา
บัง
ปลาก็เลยโอเค อยู่อย่างหนึ่งนะอยู่หนึ่ง
อยู่นิ่งๆลูก
ไอตัวนั้นนั่นประมาณ ยี่สิบวันน้อยแต่ว่าเด็กตัวพันเดชอะรักษาจริงนะ แต่ว่าก็น่าของของรักษา โยแก่ๆเดี๋ยวอะไรกันเดี๋ยวอะไร เอ็นแล้วนั่นนะตัวยกแก่ๆตัว แต่ก็
ก็หากันเยอะนะ
สิบห้าวันอีกอ่าได้สักสี่ห้าวันตรงนี้แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวอันมองกล้อง
ค่ะ
ค่ะ มาหาบันนี้ทุกปีไหมคะ
ค่ะมาทุกปีเลยค่ะ
ปีนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะคนเยอะไหมคะ
คนเยอะมากเมื่อวานคนเยอะมากเลยค่ะ
แล้วแต่ละวันเราหาได้เยอะไหมคะ
ค่ะไม่เยอะวันหนึ่งก็ประมาณสามสิบวันน้อยหรือยี่สิบวันน้อยเท่านั้นเลยค่ะ
เอาไปไหนอะคะ
เอาไปขายค่ะ
เขารับซื้อกิโลเท่าไหร่คะ
โลละสามร้อยค่ะ
ที่ว่าช่วงนี้นี่หาได้ไปจนถึงเมื่อไหร่อะคะ
โอ้นู่นได้ไปอีกหลายเดือนเลยค่ะ ค่ะได้ไปจนถึงน่าจะเป็นช่วงแรงนั่นแหละ ค่ะ
สร้างรายได้ให้เราต่อวันนี้หรือว่าต่ออาทิตย์ที่เราหานี่ประมาณเท่าไหร่ได้
กามันห้าได้จะพอเวลาช่วงสิบสามคำสิบสี่คำสิบห้าคำแล้วก็หนึ่งคำสองคำสามคำถึงนั้นเลยค่ะ
ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยอะคะ
ไม่จะพอวันเย็น ตึงช่วงนั่นนี่หมาจะพอช่วงวันเย็นนะคะ เอ่อ
รสชาติมันปลื้มมั้งค่ะ
กินร้อยร้อยบาท
แต่ว่าเราก็เลือกที่จะขายมากกว่า
ค่ะมันเพราะว่ามันได้ไม่กี่หน่วยมันก็ได้ถ้าว่าโลนก็จักสามสิบหน่วยตัวใหญ่ๆสามประมาณสามสิบห้าหน่วยแล้วก็ได้ตั้งสามร้อยหนึ่งค่ะ